ประตูแห่งธรรมนำชีวิต อุโบสถแก้วกลางน้ำอันล้ำค่า ตระการตาพญานาค องค์ใหญ่มากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ปฏิบัติธรรมทำแก้กรรม วัดวีระโชติธรรมาราม เดิมชื่อสำนักสงฆ์ทองธรรมโชติ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา บรรยากาศรอบๆวัดร่มรื่นเงียบสงบ แวดล้อมด้วยทุ่งนา ภายในวัดมีองค์หลวงพ่อโสธรขนาดใหญ่ วิหารแก้วพระราชพรหมยาน ที่มีสรีระสังขารจำลองของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ และพระอุโบสถแก้วกลางน้ำ ราชพรหมยานอนุสรณ์ ซึ่งภายในประดับกระจกเงา ลวดลายทรงไทย อักขระยันต์ ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระเกศาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีสมเด็จองค์ปฐม พระประธานและหลวงพ่อห้าพี่น้อง ห้าพระองค์ ประกอบด้วยหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโตวัดบางพลี หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม และหลวงพ่อวัดเขาตะเครา วัดแห่งนี้จะมีการอบรมปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และเพื่อความเป็นสิริมงคลสามารถเดินลอดใต้ฐานสมเด็จองค์ปฐมพระประธานในพระอุโบสถแก้วกลางน้ำ สามรอบหรือเก้ารอบ ดินแดนธรรมสุวรรณภูมิ กราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอพร สมเด็จองค์ปฐมปิดทองหลวงพ่อห้าพี่น้อง ปิดทองลูกนิมิต ลอดฐานหลวงพ่อเงิน ไหลมาเทมา สะเดาะเคราะห์ กราบขอพรรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน องค์ใหญ่จนถึงการถวายบายศรีสักการะองค์พญามุจลินนาคราช เจ้าปู่ศรีสุโธพญานาคาธิบดี วิสุทธิเทวา และเจ้าย่าศรีปทุมมา นาคินีวิสุทธิเทวี